คิลานะสูตรที่3พระผู้มีพระภาคหายประชวรด้วยโพชฌงค์7สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถานใกล้พระนครราชคฤห์ ก็สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคทรงประชวรไม่สบายเป็นไข้หนัก ครั้งนั้นท่านพระมหาจุนทะ ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระจุนทะว่า ดูก่อนจุนทะ โพชฌงค์จงแจ่มแจ้งกับเธอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ชอบแล้วอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานโพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สติสัมโพชฌงค์พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ชอบแล้ว อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ดูกรจุนทะ โพชฌงค์ดีนัก ดูกรจุนทะ โพชฌงค์ดีนัก ท่านพระมหาจุนทะได้กล่าวไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้วพระศาสดาทรงพอพระทัย พระผู้มีพระภาคทรงหายจากประชวรนั้นและอาพาธนั้นอันพระผู้มีพระภาคทรงละแล้วด้วยประการฉนี้แล จบสูตรที่6